สวัสดีค่ะนักเรียน ดีใจที่ได้เจอกันนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยของคุณครู เราก็เจอกันในบทที่สามเรื่องเพื่อนกันนะคะ คุณครูขอทบทวนในสิ่งที่สอนไปเมื่อวาน เมื่อวานลูกได้เรียนเรื่องบทที่สามเพื่อนกันในหนังสือภาษาพาทีนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ อ่าในเล่มนี้นะคะ ลูกอ่านลูกเรียนไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ซึ่งในเรียนบทนี้ลูกจะได้รู้จักคำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น คุณครูก็ยังไม่ทิ้งหนังสือเล่มเล็กนะคะ สระต่างๆฝึกอ่านให้ทุกวันด้วยนะคะ จะได้เก่งนะคะ อ่าดูนะคะ นักเรียนได้รู้จักคำใหม่ในบทเรียนนะลูกนะคะ รู้จักคำใหม่ในบทเรียนแล้วเมื่อวานคุณครูทบทวนนะคะ คุณครูจะไม่เร่งสอนแต่พยายามให้ลูกอ่านได้นะคะ เมื่อวานลูกส่งการบ้านคุณครูแล้วหรือยังคะ ใครส่งแล้วมีการมีคะแนนให้ คนที่ยังไม่ส่งก็ไม่สามารถให้คะแนนได้นะคะ เพราะฉะนั้นรีบส่งมาด้วย เพราะการบ้านจะมีทุกๆวัน คุณครูทบทวนของเมื่อวานแล้วนะคะ คุณครูจะขอทบทวนก่อน นักเรียนดูนะคะคำแรกนักเรียนจำกันได้ไหมคะ ฝึกอ่านกันหรือยัง คำแรกอ่านว่าอะไรคะ แบบนะคะ เมื่อวานนักเรียนได้รู้จักคำศัพท์ต่างๆไปมากมายนะคะ ซึ่งคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยต้องฝึกอ่านเองได้นะคะ ต้องอ่านเองให้ได้นะคะ นักเรียนดูนะ คำศัพท์ของเมื่อวาน คำแรกนะคะ คำแรกนักเรียนดูค่ะ คำแรกอ่านว่าอะไรเอ่ย นักเรียนเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ เห็นภาพแล้วภาพมาหรือยังอ่ะคำแรกอ่านว่าอะไรคะ สะกดพร้อมๆกันนะคะ ลอ อู กอ ลูก ชอ อางอ ช้าง ไม้โท ช้าง อ่านว่า ลูกช้างนะคะ คำต่อมาค่ะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ คำต่อมา อ่านะคะคำต่อมา คำว่าอะไรเอ่ย คำต่อมาคำว่า สะกดค่ะ กอไอไก่ไม้เอกไก่นะคะ คำต่อมาค่ะ คำต่อมา คำว่า ชอสระอูอ่านว่าชออู ชูนะคะอ่านพร้อมคุณครูได้เลยค่ะ คำต่อมา คำว่า จอองอจองไม้โทจ้องนะคะช้างกับไก่จ้องกัน คำต่อมาค่ะ คำว่า รอองอ รองไม้โท ร้องนะคะร้องร้องเพลงนะคะ คำต่อมาค่ะ รอเอียกอเรียกนะคะเรียก ค่ะ ต่อมาคุณครูทบทวนนะลูกนะคุณครูก็เรียนไปแล้วนะคะเมื่อวานนะ คำต่อมาค่ะ พอเอือนอเพื่อนไม้เอก เพื่อนนะคะ คำต่อมาคำนี้ ลบออก เป็นพื้นภาพพื้นหลังนะคะเดี๋ยวคุณครูจะปรับให้นิดนึงดอเอกกอเด็กนะคะเป็นช้างเด็กนะคะช้างเด็กแต่ว่าเดี๋ยวคุณครูปรับ อันนี้ให้นิดนึงนะคะ อ่า คำต่อมาค่ะผึ้งน้อยเอาคำศัพท์มาให้เรา มีคำว่าอะไรบ้างคะ พออาพาปอไอไป ตออัวตัวตอโอโตอ่านว่าพาไปตัวโต นะคะมีคำอะไรอีกเอ่ยคำว่า รอเอาเรากออะนอกันปอเอนอเป็นอแอกอแอกไม้ตรี แอก แอกแอกนะคะนักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆไปมากมายค่ะทีนี้นักเรียนคะเราเรียนรู้ไปแล้วสิ่งสำคัญที่สุดนักเรียนต้องฝึกฝนอ่านเยอะๆค่ะเพราะว่าจะได้อ่านบทที่สามได้ นะคะทีนี้ คุณครูต้องการให้นักเรียนอ่านมาให้คุณครูฟัง ในคำศัพท์นี้บทที่สามนะคะ ภาระงานของเราวันนี้วิชาภาษาไทยจะมีด้วยกันสองอย่าง ก็คือภารกิจแรกลูกต้องอ่านคำรู้จักคำนำเรื่องในบทที่สามทุกคำอัดเป็นคลิปส่งมาให้คุณครูทางไลน์ส่วนตัวนะคะทางไลน์ส่วนตัวไม่ต้องส่งมาในไลน์กลุ่ม นะคะใครส่งมาคุณครูให้คะแนนส่งมาแล้วให้คะแนนนะคะอีกภาระงานของคุณครูที่จะให้ทำนะคะก็คือ เปิดนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดทักษะ ภาษาขึ้นนะคะทักษะภาษาหยิบขึ้นมาค่ะ ทักษะภาษานะคะนักเรียนหยิบขึ้นมา จากนั้นนักเรียนเปิดในแบบฝึกหัดหน้าแรกของบทที่สามนะคะอ่าขอบคุณครับ อ่าหนังสือทักษะภาษานะคะนักเรียนหยิบขึ้นมาจากนั้นนักเรียนเปิดในแบบฝึกหัดบทที่สาม นะคะ แบบฝึกหัดทักษะภาษาบทที่สามหน้าที่สี่สิบเจ็ดนะคะหน้าสี่สิบเจ็ด นะคะจากนั้นให้ลูกอ่านคำ อ่านคำเสร็จแล้วก็ลาก คำไปที่ภาพ นะคะไม่ยากเลย นักเรียนต้องอ่านให้ได้ก่อนนะคะ ภารกิจของเรามีสองอย่างคุณครูทบทวนนะคะภารกิจแรกก็คือเมื่อนักเรียนอ่านรู้จักคำนำเรื่องเสร็จให้นักเรียน อ่านออกเสียงให้ผู้ปกครองอัดคลิปส่งคุณครูมาทางไลน์ส่วนตัว ภารกิจที่สองเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นเปิดอย่างนี้นะคะหน้านี้แล้วก็อ่านคำลากเส้นนะคะโยงเส้นค่ะลงไป นะคะ ง่ายๆนะคะคุณครูทำแค่หน้าเดียวนะคะคุณครูจะไม่เร่ง แล้วก็ในในในวันต่อไปในช่วงต่อไปคุณครูจะให้ลูกเรียนออนไลน์ในช่วงเย็นๆนะคะโดยจะวิดีโอคอลกันในกลุ่ม แล้วก็จะสอบเขียนตามคำบอกนะคะคุณครูนัดเวลา ก่อนละกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ภารกิจของเราสองอย่างลูกต้องทำไม่ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบใจนักเรียนทุกคนมากขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ติดตามสอนนักเรียนในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่กับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ